สำหรับท่านใดนะครับที่ชอบการเดินทางนะครับ ต้องการส่ง location ของตัวเองให้กับเพื่อนทาง Message Facebook นะครับ วันนี้ผมมีวิธีนะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูคลิป อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์และที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์กับคนที่คุณรัก กดแชร์กับคนที่รักคุณ เพื่อเป็นกำลังใจกับผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ให้เราเปิด Messenger ในมือถือของเราขึ้นมานะครับ ให้เราแตะที่เพื่อนที่เราต้องการส่ง location ของเราให้กับเขานะครับ แตะที่จุด 4 จุดด้านล่างซ้ายมือสุดหนึ่งครั้ง เราจะเห็นเมนูนะครับตำแหน่งที่ตั้งให้เราแตะหนึ่งครั้ง ให้เราแตะที่สัญลักษณ์ location ของเราหนึ่งครั้ง ก็จะแสดงรายละเอียดที่อยู่ของเรานะครับ ในการส่ง location ให้กับเพื่อนนะครับ ให้เราแตะที่คำว่าส่งตำแหน่งที่ตั้งหนึ่งครั้งนะครับ Location ของเราก็จะส่งให้กับเพื่อนแล้วครับ เท่านี้เราก็สามารถส่ง location ของเราให้กับเพื่อนได้แล้วครับ